เอาละครับผมวันนี้เราก็อยู่กันใน Five Nights at Freddy's คืนที่ 3 ภาคที่ 2 กันอีกเช่นเคยนะฮะ ก็ต่อจากคลิปที่แล้วเลยเราก็ได้เคลียร์คืนที่ 2 ไปอย่างยากลำบาก นะครับ แต่ว่าในวันเนี้ยผมจะมาเคลียร์คืนที่ 3 กันเลยนะฮะ คือมันต้องจบภายในคลิปนี้แหละ คืนที่ 3อ่ะไม่มี part ต่อแน่นอน ก็มาพูดถึงคลิปที่แล้วกันหน่อยนะครับ เรารู้อะไรบ้างนะ เรารู้ว่าหุ่นรุ่นเก่าอย่าง Freddy อย่าง Foxy ถ้ามาตรงกลางเนี่ยเราต้องฉายไฟฉายแบบสาดไปเลยทำให้มันหนีไป ส่วนตัวทางขวาตัวทางซ้ายก็คือชิกะแล้วก็บอนนี่รุ่นใหม่เนี่ย ก็ต้องใส่หน้ากากเหมือนเดิมนะฮะ step เดิมเลย ส่วนไอตัวที่ชื่อว่า The Mangle เนี่ย มันจะมาแบบเป็นห้องๆนะครับ แต่ว่าอยู่ในความมืดบางครั้งก็เห็นชัดนะฮะ ซึ่ง The Mangle เนี่ย ผมคาดว่ามันน่าจะมาข้างหน้าก่อนให้เรารู้ก่อน พอเราไม่สนใจมันเนี่ย มันจะมาทางท่อนะครับ แล้วมันก็จะแบบ คือมันจะเข้ามาในห้องอะก่อน แล้วมันก็จะมาหลอกเรานะครับ อันนี้เป็นข้อควรระวังเลย ซึ่งถ้ามันอยู่ข้างหน้าเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะต้องสาดไฟฉายใส่มัน อันนี้ผมก็แบบไม่ค่อยมีข้อมูลแน่ชัดเท่าไหร่นะ แล้วก็ไม่ไปดูช่องอื่น หรือว่าไม่ไปดูแบบข้อมูลอื่นๆมาด้วย อยากจะเล่นด้วยตัวเองไง แล้วก็บางคอมเมนต์จากคลิปแรกหรือว่าคลิปที่ 2 ของภาค2เนี่ย อันนี้ผมก็ไม่ได้อ่านนะครับ อ่านเป็นบางคอมเมนต์ เพราะผมอยากจะผ่านด้วยตัวเองไง ยังไม่ <laughs> ขอดู spoil แล้วกัน ถ้าผมเล่นแบบตายรัวๆไม่ไหวจริงๆ ค่อยไปดูคอมเมนต์นะครับ น้องๆก็เข้าใจพี่ด้วยนะ มา เราก็ไปดูคืนที่ 3 กันนะครับว่าจานหมีจะแตกหรือเปล่าคืนที่ 3 เนี่ย ไป ณ เวลาเที่ยงคืนวันที่ 3 เจ้า Phone Guy ก็จะโทรมาเหมือนเดิมนะครับ อย่างที่เรารู้กันนะฮะ ตั้งแต่ part ที่แล้วแล้ว ผมได้รู้ชื่อจริงของไอ้เจ้า Mangle แล้วก็คือ Mangle นั่นแหละ ไอ้ตัวหุ่นยนต์แบบคล้ายๆฟ็อกซี่อะนะ
Hello, hello.
แล้วก็มี2 หัว ด้วย
See, I told you you wouldn't have any problems.
ใช่ไหม มันมี2 หัวรู้สึก
Did Foxy ever appear in the hallway?
ไอ้นี่ ก็สวัสดีสวัสดี
Probably not, but I was just curious.
มันก็บอ กว่าเออไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหมก็ คือมีแหละ <laughs> แล้วก็พูดถึง
Like I said, he was always my favorite. They tried to remake Foxy, you know.
ฟ็อกซี่ พูดถึงฟ็อกซี่
They thought the first one was too scary, so they redesigned him to be more kid-friendly and put him in Kid Cove
ด้วยว่า มันจะมา ห้องโถงหรือเปล่าไอ้ห้องโถงข้างหน้า ไม่มาใช่ไหมคือมันมาไงไอ้ Phone Guy
to keep the toddlers entertained.
คือคลิปที่แล้วเนี่ยมันมา ไม่มาบ้าเลยแหละครับ
But kids these days can't keep their hands to themselves.
<laughs> คือมาแบบจะตายให้ได้
The staff literally had to put Foxy back together at the end of every shift.
เขาก็ บอกว่าไอ้ฟ็
Eventually, they just stopped trying and left him as some kind of
อกซี่เนี่ยเป็นลูกรักเขาเลย คือแบบ
take apart, put back together attraction.
ภูมิใจนำเสนอมากไอ้ตัวนี้นะ
Now he's just a mess.
โอ้ยนี่ไง ให้ตูอ่านให้จบก่อนก็ได้ เหมือนเรารีบอะฟ็อกซี่ นะ เจ้านายเองนี่ยังพูดไม่จบเลยไงลูกรักไม่ใช่อะ ช่างไอ Phone Guy ไปแล้วกัน ผมจะ mute มันเลยถ้ามันโทรมาอีกนะ แต่ผมคิดว่าไม่น่าจะโทรมาแล้วล่ะ เพราะว่ามันตายไปรอบนึงแล้วไง คือแบบกำลังจะแปลเนื้อเรื่องอะ แต่ไม่เป็นไรเรา เคยฟังตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้วผมฟังไปแล้ว มันก็พูดถึงไอชื่อ The Mangle ด้วย แล้วก็ พูดถึงไอ ยามคนก่อนนะฮะ ว่าแบบตรวจตาตอนเช้าไม่มีอะไรผิดปกติ เออ มันบอกอย่างนี้นะ นี่ไง รีบมาใช่ไหม เรารีบมาใช่ไหม Foxy เรารีบไง เราก็ปั่นไปก่อนเราหมุน music box อย่าให้มันหมด ถ้ามันหมดเนี่ยงานจะหยาบเอาจาน ไอบอนนี่รู้สึกจะ อ่ะยังอยู่ที่เดิมนะโอเคนะโอเคนะ เฮ้ยเมื่อกี้ทำไมเฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะทุกคน เฮ้ยรู้สึกว่าเมื่อกี้มันทำไมเกมมันเงียบไปอ่ะโอ้โหมาอีกแล้ว ลูกรักไงผมว่าคืนที่3มันจะนำเสนอ Foxy แบบเต็มรูปแบบ ไอตัวอื่นนี่คือไม่เล่นแล้วใช่ไหม อ่ะเราหมุน music box ก่อนฮึบฮึบ ฮึบโอเคไปละ พยายามแบบหันควับหันควับไว้นะ อย่างนั้นนี่อาการจะไม่ค่อยดี อ่ะไอแมงเกิลอยู่นี่นะ ก็คือห้องที่มันอยู่หรือเปล่านะห้องนี้ cam 12ใช่ไหม แล้วก็ที่ผมรู้อีกอย่างหนึ่งผมสังเกตย้อนกลับไปดูคลิปตัวเองคือเมื่อเราเปิดไฟฉายบ่อยๆเนี่ยมันจะเปิดไม่ติดทุกคน กด control ไม่ติด เนี่ยข้างหน้าอย่างเงี้ยกด control ไม่ติดนะฮะ อย่าเปิดบ่อยนะ โอเค ฮะ เดี๋ยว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  เดี๋ยว เดี๋ยวเพื่อน ไอตัวนี้ก็เป็นหุ่นรุ่นเก่านี่เฮ้ยมันเดินได้ไงอะ่ะ ผมว่าคืนนี้มันน่าจะเบิ่มๆแน่นอนหุ่นรุ่นเก่านี้น่าจะออกมาหลอกเราเต็มที่ นะฮะ เราปั่นไปก่อนปั่นไฟ โอ้ย What the fuck โอ้โห อะไรกันครับโอ้ยากนะเนี่ยคืนที่3ยากนะทุกคน มาต่อ รอบที่3อย่างโกโก้ว่ะ <laughs> โอ้โหเดี๋ยว ไอหุ่น3ตัวนี้ผมคิดว่ามันไม่น่าจะมีแบบฤทธิ์พิษสงอะไรอะนะรอบนี้คิดว่า เพราะดูทรงแล้วไม่น่าจะออกมา ผมคิดว่า ไอฟ็อกซี่กับไอบอนนี่รุ่นเก่าเนี่ยน่าจะออกมานะฮะคืนนี้ ใช่ไหมเพื่อนยังอยู่ที่เดิมเลย3หน่อในตำนานเราหมุนก่อนหมุน music box เหมือนเดิม ผมก็ยังคิดอีกอย่างหนึ่งว่าเราอย่ากดค้างบ่อยไอ้ music box เนี่ยพยายามแบบว่าฟึบไปกดเงี้ย แล้วก็ฟึบกลับแล้วก็มาส่องไฟฉายน่าจะดีกว่า เราปล่อยห้องนี้ไว้ไม่ได้นะฮะห้องอื่นผมไม่สนใจอ่ะผมแบบฟังแค่ท่ออ่ะผมเอาจริงละ มาแล้วเพื่อรักหักเหลี่ยมโหด มาดิครับผม I got you นะ I got you in my sight beat ว่ะ เอาเดะ ไปแล้วใช่ไหม Foxy โอเคไปละ เราก็เฮ้ยบอลลูนเราใจเย็นนะฮะน้องบอลลูน ไม่มาใช่ไหมโอเคเข้าใจได้คุยกันได้หน่อย ได้ยินเสียงท่อหรือเปล่าจานหรือจานคิดไปเองคิดไปเอง เอา ฟ็อกซี่เพื่อนรักเพื่อนเกิร์ลไงคือแบบ เราภูมิใจนำเสนอมากอะไอคนเมื่อกี้ไอโฟนกายอะนะลูกรักเองอะมาเร็วเกินคืนเนี้ย เอาเดี๋ยวฮะ เอาเดี๋ยวฮะ เฮ้ยได้ยินเสียงอะไรเปล่า จาน นี่ไงล่ะ วันนี้รุ่นเก่าที่ไม่มีหน้าเพราะว่าหน้ารู้สึกเอาไปใส่ให้ตัวใหม่แล้วใช่ปะเกี่ยวไหมเนี่ย เฮ้ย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  โอ้ my god บอลลูน น้องบอลลูนของเรา เรามันมาโผล่ตรงนี้ก่อน ฟังเสียงท่ออีกทีหนึ่ง มาไหม โอเค โอเคโอเครู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่องโอเคยังอยู่ที่เดิมนะ ฮึบ โอ้โหมา2ตัวเลยเหรอ เอาแล้วไง เฮ้ย โอเค โอเค เรายังคุมเกมว่ะจาน ยังคุมเกมได้อยู่นะ เรียบร้อยนะฮะ Freddy ไปแล้วนะเฮ้ยไม่ใช่ Freddy ดิฟ็อกซี่ ฟ็อกซี่ไปแล้วนะ Freddy แบบยืนขาตายอยู่เลย เฮ้ยเสียงท่อในตำนานนี่คืออะไร ประมาทไม่ได้นะไอ้พวกนี้ มากันไวจัด <laughs> ตี 2เลยครับทุกคน มาฮะ เรายังมีความหวังอยู่ โอเคมาอีกแล้ว <laughs> มาอีกแล้วไอ้หมอนี่ ไอ้ฟ็อกซี่คือแบบจะมาให้ได้น้องบอลลูนของเราก็ยังอยู่ในท่อเหมือนเดิม อ่ะ ไปแล้วใช่ไหมฟ็อกซี่โอเครู้เรื่องเราคุยกันได้นะฟ็อกซี่นะเราอย่าแบบอย่าดูร้ายกับพี่มากเลย ให้ตัวอื่นได้หลอกบ้างเราไม่ต้องมาบ่อย โอ้โหไอคนนี้ไอหมอนี่ยังอยู่ในนี้อยู่เลยอยู่ในท่อ ฮึบอันเน่ โอเคยังอยู่ที่เดิมนะเรา น้องบอลลูนมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว หมอนี่ <laughs> คือหมอนี่มาเก่งเกินเฮ้ยเสียงท่อ โอ้โหเพื่อนซี เพื่อนซีก็มาเหรอ พยายามฟังเสียงท่ออีกทีหนึ่งนะ ฮึบ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ยเมื่อกี้มันชิกะตัวก่อนป่ะรู้สึก โอเคมาหมุนหมุนยับยับหมุน music box ยับยับ เฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่มันชิกะ ชิกะมาแล้วตัวเหลืองเลยว่ะดีที่ผมกดทัน ผมจะลองดูด้วยว่ามันจะรอดไหม โอเครอดอยู่นะ คือจากไอ้คืนที่2อ่ะโอ้โห โดนบอนนี่หลอกก็สไตล์นี่แหละมาในห้องเอ้ยรอดอยู่นะ ถ้ามันมาในห้องเนี่ยเราก็ปิดไอ้ตัวหน้ากากอ่ะ ผมว่าน่าจะต้องปิดให้ทันนะถ้าปิดไม่ทันก็จะเป็นแบบไม่รู้อ่ะเหมือนตาที่2เมื่อกี้ นะครับมา แล้วก็ชิวๆนะเนี่ย ดูแค่ห้องเนี้ยพอละ อย่าไปดูห้องอื่นเยอะเลยมันไม่ทัน นะครับแล้วก็หมุนแบบหมุน music box ยับยับเลยเป็นเพื่อนกันเลยอะครับหมุนแบบ เอากลับไปเล่นบ้านไหมจานได้ยินเสียงท่อด้วยเมื่อกี้แวบๆโอเคมาเช็คซ้ายขวาหน่อยดิ มีไหมนี่ไงนะเพื่อนซีบอนนี่มาอีกแล้วนะเราเตรียมเลยเราเตรียมปิดหน้ากากเลย รอให้มันเข้ามาในห้องก่อนไอ้ฟ็อกซี่ก็มา คือเพื่อนแบบมันรักผมมากเลยคืนที่3เนี่ย มาครับผม ผมรอฟังเสียงท่ออีกทีหนึ่งแล้วกันนะคิดว่าถ้าฟังเสียงท่อเนี่ยมันจะน่าจะมันเข้ามาในห้องแหละถ้าเสียงท่อแบบกึกกึกกักอ่ะ น่าจะอย่างนั้นนะ มาครับผมตี 4แล้วทุกคน ตี 4แล้วว่ะ ตาที่3มาสวย มาครับ เฮ้ยมาแล้วปิดทันไหมเนี่ย โอ้โหแล้วคือ ไม่มีปุ่มลัดไหมในคีย์บอร์ดที่กดปั๊บมันหน้ากากพุ่งขึ้นมาเลย <laughs> มีป่ะ ผมนี่เสียวไม่ทันจริงๆว่ะ คือเมาส์ผมมันก็ถามว่าเร็วไหมมันก็เร็วนะ แต่บางครั้งผมโลกไงสะบัดไม่ทันเลยอย่างเงี้ยโอ้โหแล้วดูเพื่อนซี <laughs> เพื่อนซีนี่คือมา2ตัวเลยนะ ไอ้บอนนี่แล้วก็ฟ็อกซี่อยู่ข้างหน้าเลยนะฮะ มาส่องไฟฉายยับยับเฮ้ยตี 5แล้วว่ะ ชิกะก็มาอีกแล้วแล้วก็ไอ้น้องบอลลูนก็ค้างอยู่ในท่อนั่นแหละไม่ออกมาสักทีนึง <laughs> สบายนะ คือค้างนานจัดอะ ไม่ออกมาสักทีว่ะ เฮ้ยอีกอึดใจเดียวจานใจเย็นเล่นแบบใจเย็นหน่อย play safe หน่อย <laughs> เช็คประตูเช็คซ้ายโขงซ้ายขวาบ้าง มาฮะ อย่าเพิ่งโอ้โหมา ทันไหมเนี่ยผมว่าผมช้านะเมื่อกี้ ทันปะ เฮ้ยทันอยู่แหละ เป็นไง ทุกอย่างย่อมเกิดการเรียนรู้อ่ะเราตายไปรอบนึงแล้วเราจะไม่ซ้ำรอยเดิมนะ มาครับฟ็อกซี่ในตำนานอยู่ข้างหน้านะ ลูกรักโฟนกาย เอาดิฮะเราฉีดไฟฉายยับยับอ่ะ <laughs> ไม่ให้มันเข้ามาเด็ดขาดนะ ยังไง6 โมงเช้าได้แล้ว6 โมงเช้าได้แล้ว โอเคเรียบร้อย โอ้ <laughs> โหบอกเลยว่าเหนื่อย เหนื่อยมากนะครับคืนที่3ไอตัวเก่าทั้งใหม่ทั้งเก่ามาหมดเลยบอลลูน ไอชิกะตัวเก่า โอ้โหเหลือแค่อะไร Freddy มั้งยังไม่เจอ นะฮะแล้วก็มีบอนนี่ตัวเก่าไอฟ็อกซี่ด้วยลูกรักของโฟนกายโอ้โหเหนื่อยแล้วนี่คืออะไรเนี่ย ไอ้นี่คือเหมือนเราอยู่ในหมวกเหมือนเดิมนะเหมือนกับคืนที่2ที่มันตัด cutscene ก่อนคืนที่3อ่ะแล้วก็มีหน้าของไอ้นี่มันบอนนี่นี่ใช่ไหมสีอย่างนี้บอนนี่ใช่ไหม อ่ะเหมือนเราให้เราเลื่อนไปทางซ้ายนะเพราะว่ามันทางขวาแบบ ฮะ What is me ทางซ้ายขึ้น is me นี่คืออะไร ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ยังคงเป็นปริศนาสำหรับผมอยู่ นะครับคนไหนที่รู้ก็อย่าเพิ่ง spoil แล้วกันนะเนื้อเรื่องภาค2เนี่ยผมว่าโอเคเลย โอเค mute ไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวเราค่อยไปฟังในคลิปหน้านะว่า iPhone Guy ต่อไปเนี่ยมันจะพูดว่าไงบ้าง โอเคคลิปแนวนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ ก็พักดีกว่า <laughs> ผมบอกเลยว่าผมโคตรเหนื่อยเลยนะคืนที่3นี่คือระดับพักการ นะ โอเคไว้เราเจอกันในคลิปที่4อีกแค่2คืนเองน่าจะจบแล้วมั้งใช่ไหมเพราะว่าภาคนี้มันไม่มีคืนพิเศษ หรือเปล่า หรือว่ามี โอ้โห ยังจะเอาอีกเนอะคือจบแล้วเนี่ยโอเคนะครับก็ฝากทุกคนด้วยนะฮะคนไหนที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยคือกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะฮะเพื่อไม่พลาดที่ผมนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนะครับก็อย่าลืมติดตามไปด้วยนะส่วนนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบใหม่ในคลิปหน้ากับเกมนี้นะฮะสวัสดีครับผม <laughs> ไอ้ฟ็อกซี่เองยังจะเอาอีกเลย